สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมานะคะกับการรวบรวมนิยายวายจีนแปลไทยนะคะ แต่คราวนี้อะค่ะมาในหมวดของจีนโบราณค่ะ ที่มีกระแสนิยมอย่างต่อเนื่องในปี 2024 ค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะที่จะขาดไปไม่ได้นะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่ารัชศกเชิงฮวาปีที่ 14 ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะติดลมบนจริงๆค่ะ เป็นนิยายวายจีนโบราณที่มีเบื้องหลังในยุคราชวงศ์หมิง เป็นแนวการเมืองในราชสำนักที่ต่อสู้กันกับการวางแผนกึ่งๆสืบสวนสอบสวนนิดๆด้วยค่ะ โดยที่มีตัวละครเป็นนักสืบที่เก่งและฉลาดมากๆมารับหน้าที่การทำคดียากๆค่ะ เขานะคะต้องต่อสู้กับเหล่าขุนนางมากอำนาจ แล้วก็มีบารมีสูงด้วยค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งคู่นะคะจะเป็นศัตรูกัน แต่สุดท้ายอะค่ะก็ร่วมมือกัน เรื่องนี้บอกเลยว่ายิ่งอ่านยิ่งสนุก เพราะว่าต้องลุ้นกันตลอดทั้งเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องราวความรักค่ะ มากันที่เรื่องต่อไปเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่าจอมมารมิลืมรักค่ะ เรื่องเนี้นะคะเกิดขึ้นจากที่ว่าจอมมารนะคะที่ล้างผ่านชีวิตในทุกภพเรื่องอำนาจมากที่สุด กลับพบว่าชีวิตของเขาเนี่ยช่างโดดเดี่ยวที่สุดเลย มีอำนาจไปก็กลายเป็นความเดียวดายค่ะ เขาก็เลยหันไปมองเด็กหนุ่มใส่ซื่อที่ เขาเนี่ยบังเอิญช่วยชีวิตไว้ได้ค่ะ แถมเด็กหนุ่มคนนี้ยังมีพลังพิเศษบางอย่างเกี่ยวข้องกับจอมมารอย่างเขาอีกด้วย ทั้งคู่นะคะเลยต้องจับพลัดจับผลูมาใช้ชีวิตด้วยกันในความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงค่ะ มีทั้งการหักหลังการสูญเสียเกิดขึ้น ความรักของทั้งคู่บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่คนอ่านอย่างเราเนี่ยค่ะต้องเอาใจช่วยกันจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยนะคะกระแสดีมากมีกลิ่นอายของความแฟนตาซีหน่อยๆ แต่ระดับความ dark เนี่ยก็ถือว่าโหดได้ใจเลยทีเดียว เรื่องนี้มีแนวทะลุมิติด้วยนะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่าอนันตการจิ้งจอกค่ะ เป็นเรื่องราวของนักรบที่เก่งที่สุดกับชายหนุ่มลึกลับที่เป็นจิ้งจอกคืนชีพค่ะ ทั้งคู่เนี่ยนะคะต้องปกป้องแผ่นดินทำภารกิจร่วมกัน แต่กว่าจะเข้าใจกันได้ร่วมมือกันได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าฝั่งจิ้งจอกของเราเนี่ยนะคะเขามีพลังพิเศษค่ะ เลยถูกกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายอธรรม เรื่องนี้เนี่ยนะคะบอกว่าเป็นแนวแฟนตาซีสืบสวนอ่านสนุกเพลินๆ เพราะว่ามีทั้งรสชาติทั้งบูและบุ๋นกึ่งๆการเมืองในราชสำนักด้วยค่ะ ก็เรื่องที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นวายแปลไทยที่ได้รับกระแสสูงจากการสำรวจในปี 2024 ค่ะ แม้ว่าบางเรื่องจะไม่ใช่นิยายใหม่ก็ตามนะคะ แต่สำหรับใครที่หาแนวจีนย้อนยุคโบราณแล้วก็เรื่องเหล่านี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย